เติร์กคบดีกระจารึกนะครับก็เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจ วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็บริษัท mflowentertainment ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่อง ติณณ์เต็มใจตามชื่อเรื่องเลยครับเป็นเรื่องราวความรักของติณนะฮะเป็นเป็นหนุ่มข้างบ้านแล้วกันที่ต้องไปเติบโตกับภาคพระเอกของเรื่อง ปรากฏว่าติณเนี่ยหลงรักพี่ภาคมาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นความสนุกของมันก็คือ การที่ว่าติณเนี่ย ยังไงก็ และความฝันสูงสุดของคือ กับพี่ภาคครับ
การ ผมเป็นไงบ้างยากง่ายยังไง หรือว่าเรามีในใจไว้แล้วเราเราถึงได้เป็นน้องๆออกมา
คือจริงๆเป็นเรื่องเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงเนาะว่าเราต้องการจะให้ตรงตามกับ character จากนิยายให้ได้มากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยบทติณเนี่ยการที่คนจะมาเล่นเป็นติณได้ตามชื่อเรื่องนะฮะแล้วก็เป็นเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยเขาจะต้องมีความน่ารัก กากันซนนิดๆแล้วต้องเป็นคนที่หยอดเก่งแหย่เก่งอะไรเงี้ยครับก็โชคดีครับว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ร่วมงานกับน้องไทเกอร์นะครับส่วนน้องรันเนี่ยเราเจอกันมาหลายเรื่องแล้วแล้วเรารู้สึกว่า character ของรันเนี่ยเขาสามารถต่อยอดเป็นพระเอกได้นะครับจริงๆอ่ะรันเขามีแฟนคลับมีคนชื่นชมมาเยอะอยู่แล้วแต่พี่ภาคเนี่ยเขาจะเป็น ว่าถ้าเกิดติณเข้ามาแหย่อะไรเงี้ยเขาจะมีคำสวนกลับเป็นคำของเขาเดี๋ยวเตะเลยเดี๋ยวอะไรเลยอย่างเงี้ยทีเนี้ยปรากฏว่าเคมีสองคนนี้พอเราให้เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเคมีเขาเข้ากันได้ดีนะครับผมแล้วก็อีกสองท่านนะครับก็เป็นน้องหลงลีกับน้องโต้งนะฮะหลงลีเนี่ยรับบทเป่าหล่อที่สุดในตำบลนะครับก็ตามสไตล์เขาเลยหล่อเนียบเงียบสุขุมนะครับโต้งก็ดีใจเรื่องนี้เราร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สองเนาะเรื่องแรกก็ไอหลงไหนเนี่ยบทของคณะเนี่ยเขาจะมีความที่แบบว่าฝีปากกล้า ผู้กัดกระตินจะคอย จะสร้างสีสันความสนุกสนานในเรื่องนะครับอีกคนหนึ่งเลยที่ผมบอกว่าดีใจที่มี งานกันก็คือน้องโยชินะฮะบอกเลยว่าบทไปเนี่ยในเรื่องเนี่ยถ้าไม่ใช่โยชิเนี่ยไม่รู้จะอะไรแล้วครับคือด้วยทั้ง character ของน้องว่าตัวต้องต้องบอกว่าน้องเป็นเป็นคนที่สวยมาก คนหนึ่งก็รู้สึกว่าเหมาะบทไปนะครับแล้วก็ ใหม่อีก น้องนี่ครับก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอีกคู่ที่มาสีสัน
สำหรับทางคู่น้อง ยังไงยังไงบ้างกันบ้างครับผมให้น้องเล่าหน่อย
ก็ character ของ ครับก็จะเป็นคนที่ เอ่อขี้เตาะครับ จริงไหมต่างครับ
เขาเป็นคนขี้เล่นครับ ตัวจริงเขาเป็นคนขี้เล่นมาก ก็จะคล้ายๆกับน้องตินในเรื่องนิดนึง แต่ว่าอย่างตัวของพี่ภาคกับรันอาจจะค่อนข้างต่างกันครับ เพราะว่าเอ่อตัวพี่ภาคเนี่ยเขาจะค่อนข้างสุขุมแล้วก็นิ่งครับจะพยายาม keep cool ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวรันเองอ่ะเป็นคนพูด ถ่ายครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับ
ไปคู่นึงครับผมค่ะคู่ของหลงลีครับผม เรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ character เรา
ของ ที่ ด้วยรับได้ด้วยครับผม ครับ แล้วก็ ส่วนตัวของเปาหลงคิดว่า ถ้ามันนิ่งๆสุขุมไปอ่ะ อ่า character จะคล้ายกับ ได้แต่งเติมความเฮฮามีมุกโบ๊ะบ๊ะเข้าไปด้วยครับผม ครับ
เติมบทเรียกว่าเติมบท
ครับผม
ส่วนคณะก็คือที่พี่เติร์กบอกไปก็คือ จะมีในความของขี้เล่นในเรื่องของความที่แบบว่าสร้างเรื่องราวให้เกิดความสนุกสนานให้เกิดอารมณ์ ให้เกิด ในเรื่องเนี่ยไม่ไม่ให้มันนิ่งมากขึ้นครับ และส่วนอ่าความสัมพันธ์กับภาคเนี้ยครับก็ จริงแล้ว เรื่องของ มัน เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักกันก็ได้ ในเรื่องนี้มันมันไม่ได้มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่
ในแบบเพื่อนในแบบน้องในแบบสังคมในแบบครอบครัวในแบบของ ยายที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันสะท้อนสังคมได้อีกหนึ่งเลยครับ
ขยับเข้ามาก่อน ขยับเข้ามาใกล้ๆ
ขยับเข้า
ค่ะอันนี้ก็รับบทเป็นบาร์บี้นะคะก็จะเป็นสาวห้าว
อ่าฮะ
แล้วก็โดนบูลลี่ในสังคมอาจจะแบบเรื่องหุ่น เรื่องเพศอาจจะเป็นแบบ ความห้าวบางวันก็หวาน บางวันก็ ดูทาวทอมดูห้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสะท้อนสังคมให้มากขึ้นค่ะ
ถัดไปจ้ะ
ครับผมรับบทเป็นเพลินตานะครับผมเป็นรุ่นพี่มหาลัยของตินนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาแอบชอบตินแล้วก็พยายามทำดีให้กับตินในทุกเรื่องครับ
โอเค อ่าถัดมาฝั่งนี้
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ character ของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องรับบทเป็นไปนะคะ character ก็จะ อาจจะแต่งตัวแรงนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ อยากจะ ในในเรื่องอีกมุมหนึ่งของ transgender ละกันว่าการที่การเป็น transgender อะค่ะ ทำไมเราจะต้องประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวยอมรับ คือพอผู้กำกับหรือว่าผู้จัดพูดมาแบบนี้โยก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ว่าทำไมเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับทำไมเราไม่เกิดมาทุกคนต้องยอมรับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
ถ้าพูดถึงก็เรื่องมุมวงวงวงรวมสังคมแบบนั้นเนาะ
ใช่
ครับ
อ่าของคู่ของหนูค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หนูค่ะไปกลางๆลูกไปกลาง
ระวังนะลูก
ไปกลางๆไป
มาอ่ะ
โอเคขอบคุณเลย
กับถอยหลังนิดนึง
ก็สวัสดีนะคะชื่อนิลินนะคะ ก็ในเรื่องเป็นโดนัทค่ะ โดนัทเนี่ยก็จะเป็นในคณะ ค่ะ ก็ character ของโดนัทนะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยค่ะ พูดน้อยใจดีแล้วก็รักเพื่อนมากๆค่ะ ในเรื่องก็จะแบบว่าคอยช่วยแล้วก็ support ติน
สวัสดีครับ ชื่อแอนดี้นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเนมครับ เป็นเพื่อนในคณะของตินครับ ส่วน character ในบทเนี่ยเป็นคนที่ คลั่งรักอยู่ตลอดเวลาที่เล่น แล้วก็ สนุกสนานตลอดเวลาครับผมคอย support ตินในทุกๆเรื่องครับ
ในการเลือกนักแสดงคราวนี้ค่ะถือว่าถูกใจตรงใจตามบทไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอส่งต่อให้น้องมินแล้วกันนะฮะ พูดเยอะแล้วเมื่อกี้
อ้าว อ้าว
โยนกันเลย
โอ้โหกำลังฟังเพลินๆเลย ว่าอะไร
เอ้าคัดเลือกเป็นไงตรงใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆก็ตรงตรงนะคะ ตรงหมดเลย แล้วก็น้องๆก็น่ารักด้วยทำงานง่าย ก็สนุกค่ะบรรยากาศในกองเนาะไม่ซีเรียสค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะเรายังมีน้องๆคนอื่นๆอีกนะคะ ที่ร่วมแสดงด้วยเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ทุก ๆ นักแสดงเลย เพราะว่าไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยก็คือตั้งใจกันมากค่ะ
ให้ฝากดีกว่าครับผมครับ ติดตามทางช่องทางไหนเมื่อไหร่จ๊ะ
ครับ ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจด้วยนะครับ เริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ทางช่อง สาม เอช ดี เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมเวอร์ชัน uncut ออนไลน์ทาง iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ติณณ์เต็มใจครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ